เฮ้เฮ้เฮ้มันไม่เข้าท่าว่ะ เรื่องที่ไม่เข้าท่าก็พูดไปก็ไม่เข้าท่าไม่ว่ามึงจะพูดกี่ครั้งก็บอกตรงๆไม่อยากเข้าหน้าอ้าวมึงจะพูดลับหลังพอเจอกับหน้าไม่กล้าเข้าหน้าก็คงไม่ต้องมาพูดตรงๆก็กูมันตรงกับคนอย่างมึงก็เป็นคนบ้าพูดกับมึงไม่ค่อยเข้าใจก็พูดออกไปก็ไม่ค่อยรู้เพราะบางคนนั้นไม่ค่อยจะคิดก็เรื่องของมึงไม่คิดอยู่กูไม่เก็บมันในสมองให้มันนรกเพราะสกปรกก็เรื่องของมึงมันลามกเพราะจิตของมึงมันสกปรกคนที่ใส่ไม่ดีแถวบ้านกูเรียกว่าคนอับปีถ้าหน้าอย่างมึงมันเดินใกล้ๆนะกูจะถีบไม่รู้ พูดกันมากเกินไปก็บอกให้คุณจะไม่เข้าใจเพราะมึงกับพูดกับกูตรงๆกูบอกว่ามึงน่ะไม่เข้าใจสั่งสอนมึงไปเท่าไหร่ไม่รู้สมองมึงทำอะไรสมองมึงสิ่งนี้บ้างของมึงมีที่นั้นเหลือบ้างไหมถ้าหากว่ามึงพอไม่เข้าใจก็บอกให้มึงได้รู้กันไปอย่ามาทำเป็นเยอะแยะเดี๋ยวมึงก็แพ้และก็ตายไปอย่ามาทำเป็นแพ้และกูไม่ผิดและกูไม่ผิดอย่ามาดัดจริตเพราะกูไม่แพ้และกูไม่โรคจิตอย่ามาดัดจริตมาทำเป็นแพ้มาทำให้ปวดจิตเพราะกูนั้นไม่เคยจะดูก็จะทำให้มึงรู้ว่ากูนั้นปวดบิดบางคนนั้นไม่ฟังก็ทำให้พวกมึงฟังกันและเข้าใจแต่คนที่ยังไม่ฟังก็ทำให้ฟังและคิดก็เถียงกันไปถ้าคุณนั้นยังไม่เคยและถ้าบางคนนั้นยังไม่รู้ก็อยากจะบอกให้คุณได้ฟังก่อนที่คุณคิดและทำไปดูเพราะว่าคุณนั้นยังไม่รู้ก็เรื่องจริงๆมันเป็นยังไงอยากจะร้องให้มันเร็วๆแต่กลัวคุณฟังแล้ว